ทำไมต้องเป็นคนขี้อิจฉา
ทำไมเธอต้องเป็นคนแบบนี้ด้วย
ตังค์ที่ยืมคืนหรือยัง
ฉันต้องได้ ฉันต้องมี
อุ๊ยเธอซื้อมือถือใหม่เหรอ
ใช่
ซื้อมาจากไหนอ่ะ
เราซื้อมาจากเซ็นทรัลอะ
อูน่าจะแพงน่าดูเลยเนาะ
ไม่หรอกแกแค่หมื่นนิดๆเอง
อุ้ยอยากได้จัง
ไหนโทรศัพท์ที่เธอซื้อใหม่หรอ หุยเหมือนของฉันเลย พ่อฉันก็ซื้อให้อ่ะ
เอาเหรอ
ไอโฟน สิบสามเลยนะ เธอเห็นหรือยังอ่ะ ออกใหม่ล่าสุดเลยแหละ
เอาเหรอ ไหนเราขอดูหน่อยสิ
ฉันเอาไว้บ้านนะสิ ฉันไม่ได้เอามาด้วย
อืม
น้ำร้านนี้ก็อร่อยอยู่นะแก
ซื้อนาฬิกาใหม่เหรอแก
ใช่ พ่อฉันซื้อให้อ่ะ
อืม
หุยเธอซื้อกระเป๋าใหม่หรอ สวยดีนี่
ใช่ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่อ่ะแต่ว่าไม่ใช่มือหนึ่งนะมือสอง
ทำไมไม่ซื้อมือหนึ่งล่ะ ของฉันซื้อมือหนึ่งนะ ใบใหญ่กว่านี้อีกอ่ะ
หูยมือหนึ่งน่าจะแพงน่าดูฉันไม่มีปัญญาซื้อหรอก
หนังดีด้วยนะเธอ
หรอ
ฉันอ่ะใบใหญ่มากเลยนะ พ่อซื้อให้อ่ะ
อืม
ฉันต้องหามาให้ได้ ฉันต้องมีให้ได้ ฉันต้องเอามาใหญ่กว่าเธอมาให้ได้ คอยดู
เธอเป็นอะไรมาเหรอ
ฉันมีเรื่องกลุ้มใจอ่ะแก แม่ฉันก็ป่วย พ่อฉันก็ล้มละลายอีก ฉันไม่รู้จะปรึกษาใครแล้ว ฉันถึงได้มาปรึกษาแกอ่ะ
แล้วเธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ฉันก็ไม่อยากรบกวนแกเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าฉันมีเรื่องจำเป็นต้องใช้ตังค์จริงๆอ่ะ ฉันขอยืมตังค์แกหน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉันเอามาคืน เธอต้องช่วยฉันนะ ฉันไม่รู้จะพึ่งใครจริงๆ ฉันไม่เหลือใครแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วเธอจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
แสนหนึ่งเธอพอจะมีให้ฉันไหม ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ
เราไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราโอนให้ก็ได้ ตอนนี้มันยังไม่มีเงินสด
ขอบคุณเธอมากจริงนะ ฉันไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณเธอยังไงแล้ว ตังเข้าแล้วไปซื้อโทรศัพท์มาอวดมันดีกว่า ไอโฟน สิบสอง มันเล่นดีอย่างนี้นี่เอง รู้อย่างนี้ไปยืมตังค์มาซื้อตั้งนานละ
อุ้ยเธอซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
ใช่ เพิ่งซื้อมาใหม่เลยอ่ะ ฉันซื้อมาแพงมากเลยนะ แพงกว่าของพวกเธอ เธอ เธออีก
หรอ
ใช่ ก็ฉันเพิ่งซื้อมา
เอ๊ะไหนบอกแม่ป่วยไงทำไมเอาตังค์มาซื้อโทรศัพท์แบบนี้ล่ะ
เอ้า ไหนว่าเอาตังค์ไปรักษาแม่ทำไมมาซื้อโทรศัพท์ได้ล่ะ นี่เธอเอาตังค์ไปทำอะไร ทำไมถึงซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่อ่ะ
นี่เธอมาได้ยังไงหรอ
ฉันมาทวงเงินที่ยืมไง
เธอ เราไม่ควรคุยกันตรงนี้นะ
ฉันว่านะต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ทำไม
ว่าอยู่ทำไมชอบ
ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้อะ
ใช่ ชอบขี้อวดมากเลย
วิธีการเลิกเป็นคนขี้อิจฉา หนึ่ง ระบุที่มาของความอิจฉา การเข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงอิจฉา สามารถช่วยให้คุณเอาชนะความอิจฉาได้ สอง ชื่นชมคนที่ทำได้ดี การที่คุณไม่พอใจกับความสำเร็จของคนอื่น ไม่ได้ช่วยให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น เวลาที่คุณเห็นคนอื่นทำในสิ่งที่คุณอยากทำ ให้กล่าวชื่นชมเขา เพราะมันแสดงถึงการให้เกียรติและการถ่อมตัว สาม ฝึกสมาธิทุกวัน การฝึกสมาธิทำให้หัวของคุณโล่ง และช่วยให้คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่สำคัญ ความคิดที่เกี่ยวข้องกับความอิจฉาอาจทำให้จิตใจในแต่ละวันคุณไม่เป็นสุข แต่การนั่งเงียบในพื้นที่ที่ปราศจากสิ่งรบกวนจะทำให้จิตใจของคุณเบาสบายขึ้น
ฉันคิดได้แล้วนะ